สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่าสิบกว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เพื่อช่วยเจ้าในการพัฒนาจิตวิญญาณของเจ้าอย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุด ข้าจะเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณพร้อมกับเจ้า ก่อนที่เราจะทำสิ่งนี้ได้ ข้าจะต้องหาตั๋วเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณชั้นกลางสองใบ เนื่องจากมีเพียงผู้ที่มีวงแหวนเจ็ดวง หรือต่ำกว่าเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ สัตว์วิญญาณจะดุร้ายและรับมือได้ยากขึ้นในชั้นกลาง แต่นั่นก็หมายความว่าระดับอายุของพวกมันจะสูงขึ้นด้วย เช่นเดียวกับที่อยู่ในป่าใหญ่ชิงโตด้วยความช่วยเหลือของข้า ไม่ควรใช้เวลานานเกินไปในการรวบรวมพลังวิญญาณให้เพียงพอ แท่นบูชาวิญญาณชั้นกลางงั้นเหรอ ถังอุรินงงงวยถามว่า แต่อาจารย์ ข้าสามารถเข้าสู่ชั้นกลางด้วยวงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียวได้หรือไม่ ปู่จางคงมั่นใจ ไม่มีข้อกำหนดขั้นต่ำ ตราบใดที่เจ้ามีตั๋วเข้าที่จำเป็น เจ้าจะสามารถเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณชั้นสูงได้ อันที่จริง หอจิตวิญญาณต้องการเห็นผู้เข้ามาที่อ่อนแอกว่า การตายเร็วขึ้น หมายถึงการใช้ทรัพยากรน้อยลง และมันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับกลุ่มใหญ่ที่จะพาคนรุ่นใหม่เข้ามาเหมือนข้า แต่ทว่าความแตกต่างก็คือประจุของพวกเขามักจะขาดพลังกาย หรือพลังจิตวิญญาณที่จำเป็นในการใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ และถึงขีดจำกัดอย่างรวดเร็วในระดับร้อยปี ตั้งแต่กำเนิดของจิตวิญญาณ ความแข็งแกร่งของร่างกายไม่ได้ทำให้วิญญาจารย์ส่วนใหญ่งงงวย แต่กลับเป็นพลังทางจิตวิญญาณของพวกเขา เพื่อที่จะเติบโตแข็งแกร่งขึ้น จำเป็นต้องมีการหลอมรวมจิตวิญญาณมากขึ้น แต่สิ่งนี้จะเพิ่มความต้องการพลังจิตวิญญาณ น่าเศร้าที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวิญญาจารย์ แทบจะไม่สามารถไปถึงระดับขอบเขตทะเลแห่งจิตวิญญาณ และมีจิตวิญญาณสามดวงได้ เพราะพวกเขาไม่สามารถทำลายขีดจำกัดของตนได้ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ถูกกระตุ้น โดยใช้วิธีการที่กล้าหาญที่บังคับยกระดับจิตวิญญาณดวงแรกของพวกเขาให้สูงขึ้น จิตวิญญาณอายุหมื่นปีเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่จะได้มาเนื่องจากไม่สามารถผลิตขึ้นแบบเทียมได้โชคดีที่วงแหวนวิญญาณที่ห้าของข้าอยู่ที่ระดับหมื่นปีทั้งทั้งที่พลังจิตวิญญาณของข้าซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับขอบเขตทะเลแห่งจิตวิญญาณเท่านั้นโดยปกติสิ่งนี้ช่วยให้ข้าสนับสนุนจิตวิญญาณได้เพียงสามดวงแต่ด้วยจิตวิญญาณแห่งหมื่นปีข้าสามารถมีวงแหวนวิญญาณได้สี่วงทำให้ข้าสามารถฝึกฝนได้ถึงแปดวงนั่นคือขีดจำกัดของข้าแม้ว่าถ้าข้าต้องการก้าวหน้าไปมากกว่านี้และหลอมรวมจิตวิญญาณสี่ดวงพลังจิตวิญญาณของข้าจะต้องทะลวงไปสู่ขอบเขตต่อไป แต่นั่นเป็นความฝันที่ข้าคงไม่มีโอกาสได้บรรลุผลสำเร็จในชีวิตนี้ ตราบใดที่จิตวิญญาณดวงแรกของเจ้าพัฒนาไปถึงระดับพันปีเจ้าจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับวงแหวนวิญญาณสามวงแรกของเจ้า ถ้าอย่างนั้นหากเจ้าได้รับจิตวิญญาณพันปีอีกเป็นครั้งที่สองจะได้รับจิตวิญญาณหมื่นปีสำหรับดวงที่สามเจ้าก็จะได้เปิดเส้นทางสู่การเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์นี่คือความหวังของข้าสำหรับเจ้าและข้าหวังว่าเจ้าจะทำให้มันเป็นเป้าหมายของเจ้าความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นกับถังอูเหรินคำอธิบายทั้งหมดนี้มาจากมุมมองของวิญญาจารย์ในระดับสูงซึ่งเป็นมุมมองที่เหนือในวัยและประสบการณ์ที่ไม่เพียงพอของเขา ตั๋วเข้าสำหรับแท่นบูชาวิญญาณชั้นกลางนั้นหายากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะซื้อด้วยเงินตั๋วใดๆที่เมืองนั้นครอบครองจะถูกผูกขาดโดยสมบูรณ์สำหรับการใช้ภายในซึ่งทำให้เรามีทางเลือกสองทางแลกเปลี่ยนหรือซื้อในการประมูลคืนพรุ่งนี้เราจะลองเสี่ยงโชคที่บ้านประมูลและหากไม่สำเร็จเราจะต้องจัดการแลกเปลี่ยนเจ้าน่าจะสามารถแลกเปลี่ยนตั๋วเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณกบฏของเจ้าเป็นตั๋วชั้นกลางสองใบได้ คำถามใหม่เกิดขึ้นกับถังอูรินอาจารย์อูทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ในเมืองทะเลตะวันออกล่ะมันจะไม่ง่ายกว่าหรือถ้าเราคุ้นเคยกับพื้นที่มากขึ้นอูจางคงส่ายหัวพวกเจ้าสามคนโดดเด่นเกินไปและได้รับความสนใจจากหอจิตวิญญาณของเมืองทะเลตะวันออกข้าสงสัยว่ากูเย่จะเข้าร่วมกับพวกเขาเป็นอย่างอื่นด้วยอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นมันจะเป็นการยากที่จะดึงความสนใจมาที่ตัวเองมากขึ้นเมื่อเจ้าพัฒนาจิตวิญญาณของเจ้าเป็นระดับพันปี สถานการณ์ในเมืองเทียนโตเอื้ออำนวยต่อเป้าหมายของเรามากกว่ามีอัจฉริยะและกลุ่มใหญ่อีกมากมายที่นี่โดยไม่มีกลุ่มใดที่มีอำนาจเหนือกว่าอย่างชัดเจนโอกาสในการดึงดูดความสนใจที่ไม่ต้องการจะน้อยลงมากหากพรสวรรค์ของเจ้าเปล่งประกายในช่วงเวลาที่เหลือเท่านั้น ในที่สุดถังโอเรนก็เข้าใจว่าการวางแผนและการพิจารณาอย่างรอบคอบของอู่จางคงได้ทุ่มเทให้กับความพยายามนี้มากเพียงใด ตกลงข้าเข้าใจ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ถังอูหลินมาเยี่ยมบ้านประมูล เขาเคยไปที่เมืองทะเลตะวันออกมาก่อน ช่วงเวลาที่เขาเดินผ่านประตูใหญ่ของการประมูลจักรพรรดิเทียนโต ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าบ้านประมูลของเมืองทะเลตะวันออกห่างไกลกันมากอย่างแท้จริง การประมูลจักรพรรดิเทียนโตจัดกิจกรรมประจำสัปดาห์ในโรงแรมจักรพรรดิขนาดเมื่อฮือมา ภาพวาดที่สวยงามเรียงรายอยู่ในห้องโถงที่สว่างไสวและโดมระย้าคริสตัลอันงดงามห้อยลงมาจากเพดาน แต่ละที่นั่งเป็นโซฟาหนังที่หุ้มสบาย ในขณะที่โต๊ะข้างหนึ่งของห้องโถงมีของว่างหลากหลายเช่นขนมอบผลไม้ เครื่องดื่มและแอลกอฮอล์ นี่เป็นสิ่งที่คาดหวังได้อย่างแน่นอนอู่จางคงได้จ่ายเงินมัดจำหนึ่งล้านเหรียญเพื่อเข้าร่วมทั้งสองคน เขาได้ตั๋วราคาถูกเพียงเพราะอู่จางคงได้แสดงตัวเป็นพ่อและลูกอีกครั้ง หมายความว่าพวกเขาต้องจ่ายมัดจำเพียงครั้งเดียว พวกเขาสวมหน้ากากที่แขกทุกคนได้รับพร้อมป้ายตัวเลขเมื่อเข้ามา ความงดงามของบ้านประมูลทำให้ถังอุรินตาพร่า หัวใจของเขาสั่นไหวเมื่อเห็นฉากฟุ่มเฟือยเช่นนี้ มันใหญ่มากกว่าสามร้อยคนที่อยู่ที่ชั้นล่าง นี่ยังไม่รวมถึงผู้ที่อยู่ในห้องส่วนตัวของชั้นสอง อู่จางคงไม่สะทกสะท้านกับบรรยากาศที่หรูหรา การแสดงออกที่เยือกเย็นของเขายังคงแน่วแน่ อาจารย์อู่อาบัตเงินออมของข้าไป ถังอู่รินกล่าว ขณะที่เขามอบมันให้อู่จางคง มีเหรียญสหพันธรัฐไม่น้อยกว่าสามล้านเหรียญอยู่ข้างใน ช่วยจัดการให้ข้าด้วย บัตรผ่านเข้าชั้นกลาง จะมีราคาแพงอย่างแน่นอนและอู่จางคง กลับมาแสดงอีกครั้งเพื่อเห็นแก่เขา ดังนั้น ทางอู่หลินจึงรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะใช้เงินของตัวเอง เงินทั้งหมดนี้มาจากไหน อู่จางคงเผชิญหน้ากับทางอู่หลินด้วยการขมวดคิ้ว ข้าได้รับมาจากการตีเหล็ก ทางอู่หลินตอบอย่างตรงไปตรงมา อู่จางคงถูกปล่อยให้พูดไม่ออกครู่หนึ่งในไม่ช้า เขาก็สงบสติอารมณ์ และถามทางอู่หลินว่าตอนนี้ระดับช่างตีเหล็กของเจ้ามีระดับอะไร ทางอู่หลินตอบอย่างสดใส อันดับสาม ข้าน่าจะรู้ตอนแรก ข้าคิดว่าเสื้อเกราะพันการถูกหล่อหลอมบางส่วนโดยเจ้า แต่จริงๆแล้วมันเป็นฝีมือของเจ้าทั้งหมดใช่ไหม ใช่ ทางอู่หลินพยักหน้า อายุเพียงสิบขวบและเขาอยู่ในอันดับที่สามของอาชีพรองแล้ว แม้จะมีความรู้ที่จำกัดเกี่ยวกับช่างตีเหล็กเขาก็เข้าใจถึงความสำคัญของการไปถึงอันดับสาม แต่เขาเลือกที่จะไม่แสดงความคิดเห็นหรือติดตามหัวข้อต่อไป ครึ่งชั่วโมงต่อมาแสงไฟหรี่ลงและฝูงชนที่โห่ร้องก็เงียบลง ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติสู่การประมูลจักรพรรดิเทียนโต การประมูลรายสัปดาห์ของเรากำลังจะเริ่มขึ้น และข้ายินดีที่จะบอกท่านว่าเรามีรายการดีๆมากมายที่จะเสนอให้ท่าน เรามีผลไม้วิญญาณโลหะหายาก เกาะแห่งการต่อสู้ หุ่นจักรกลวิญญาณ และสิ่งของพิเศษอื่นๆตอนนี้ เราจะแจกโปรแกรมของคืนนี้ กรุณาตรวจสอบภายใน ยี่สิบ นาที ก่อนเริ่มการประมูลอย่างเป็นทางการ ด้านหลังของโซฟาสว่างขึ้น ด้วยแสงไฟที่นุ่มนวล ขณะที่หญิงสาวที่นุ่งน้อยห่มน้อยหลายคนก็มาถึง ยิ้มอย่างเย้ายวนขณะแจกโปรแกรม การประมูลที่แตกต่างกัน มีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกัน การประมูลบางแห่งเปิดเผยรายการประมูลล่วงหน้า แต่การประมูลของจักรพรรดิเทียนโตไม่ได้ทำเช่นนั้น การประมูลอันทรงเกียรตินี้มีชื่อเสียงอย่างสูงไปทั่วทั้งทวีป และถึงแม้จะไม่ถือว่าเป็นหนึ่งในการประมูลที่ดีที่สุด แต่ก็มีลักษณะเด่นของตัวเอง เป้าหมายของการประมูลครั้งนี้ คือการสร้างความประหลาดใจให้แขกเสมอ อู่จางคง รับหนังสือเล่มเล็กและพลิกดูหน้าประกอบ เพื่อค้นหาตั๋วเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณชั้นกลาง ถังหลินกระดิกใกล้กับอู่จางคง อยากรู้ว่ามีขายอะไรบ้างในวันนี้ รายการในรายการประมูลแบ่งออกเป็นหลายประเภท ตาของถังหลินถูกดึงดูดไปยังหมวดหมู่สุดท้าย ชุดเกราะแห่งการต่อสู้ ความสนใจของเขาเริ่มอยากรู้อยากเห็น เขาไม่เคยเห็นมันมาก่อน อู่จางคงหันเหความสนใจของถังหลินไปที่หมวดหมู่สมบัติเบตเตอเรตด้วยนิ้วชี้ ตามนิ้วของเขาสายตาของเขาจับจ้องไปที่ตั๋วชั้นกลาง สามใบตามรายการ โดยเริ่มต้นที่ห้าล้านเหรียญสหพันธรัฐ อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีตั๋วเข้า นอกจากนี้เขาได้ให้สามล้านเหรียญของเขาเองแล้วถึงกระนั้น หัวใจของถังหลินก็เจ็บปวดเงินนั้นถูกเก็บไว้เพื่อซื้อยาวิญญาณที่จำเป็นในการเปิดผนึกครั้งต่อไป เมื่อได้ยินคำอธิบายของอู่จางคง เกี่ยวกับจิตวิญญาณที่ก้าวหน้าตามธรรมชาติของเขาเมื่อวันก่อน ถังอู่หลินก็รู้ดีว่าสถานการณ์ของเขาไม่เป็นธรรมชาติเลยท้ายที่สุด ร่างกายอันทรงพลังของเขาเป็นผลมาจากการดูดซับจิตวิญญาณของราชามังกรทองที่ถูกผนึกไว้ อ่า ถูกต้อง การประมูลครั้งใหญ่แบบนี้จะมียาวิญญาณสี่ชิ้นที่ข้าต้องการสำหรับผนึกครั้งต่อไปไม่ใช่หรือ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ ถังหลินก็เพ่งมองไปยังส่วนที่บรรจุยาวิญญาณ เขาตกตะลึงกับรายการแรกสุดพันปี สองคำนี้ผุดขึ้นมาที่เขาแม้แต่ยาวิญญาณทั้งหมดที่ตามมานั้น มีอายุไม่ต่ำกว่าพันปี การประมูลครั้งนี้ไม่ได้ขายยาวิญญาณระดับร้อยปีงั้นเหรอ เป็นการประมูลขั้นสูงจริงๆ เขานึกถึงสิ่งของสี่อย่างที่เขาต้องการ ซึ่งสองอย่างเป็นผลไม้วิญญาณ พวกเขาจะได้รับหรือไม่ การสำรวจรายการประมูลอีกครั้งก็ใช้เวลาไม่นานในการค้นหาสิ่งที่เขากำลังมองหาดวงตาของเขาเป็นประกายเมื่ออ่านบรรทัดที่หก ผลไม้เกล็ดมังกรพันปีมันคือผลไม้เกล็ดมังกรพันปีนั่นคือสิ่งของที่ข้าต้องการใช่หรือไม่ ถังหลินตัวสั่นเมื่อคิดแม้ว่าเขาจะมีเวลาไม่กี่ปีก่อนที่เขาจะอายุสิบห้าปีและต้องทำลายผนึกที่สองแต่สิ่งของที่จำเป็นนั้นหายากเกินไป เขาได้ค้นหาบ้านประมูลของเมืองทะเลตะวันออกและแม้แต่การประมูลของพิพิธภัณฑ์เมืองทะเลตะวันออกด้วยความหวังว่าจะพบพวกเขาแต่เขาก็ต้องออกมามือเปล่าเขาไม่สามารถเข้าสู่ระดับที่สูงขึ้นของการประมูลได้และระดับทั่วไปจะไม่ขายอะไรในระดับพันปีหรือสูงกว่านั้นทำไมเขาถึงจะไม่ตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาต้องการอย่างกระทันหันเมื่อมันปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันแต่เมื่อเขาเห็นราคาใบหน้าของเขาเริ่มกระตุก ราคาเริ่มต้นคือสองล้านเหรียญและราคาขายโดยประมาณอยู่ระหว่างสามล้านถึงห้าล้านเหรียญมันแพงมากต้องใช้เวลาครึ่งปีในการทำงานหนักเพื่อให้ได้มาสามล้านแต่ผลไม้วิญญาณพันปีนี้จะมีราคา สามถึงห้า ล้านมันแพงมากแต่ทว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอสิ่งของจำเป็นชิ้นหนึ่งเมื่อเทียบกับตอนที่เขาต้องการผลไม้ผลึกน้ำแข็งและเปลวไฟสีแดงอายุร้อยปี ความคิดของเขาตอนนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาไม่สงสัยอีกต่อไป ความเชื่อของเขาประสานกับการเติบโตอย่างรวดเร็วที่เขาประสบหลังจากทำลายผนึกเขายังสงสัยเกี่ยวกับความประหลาดใจที่สัญญาไว้ของผู้อาวุโสถังที่รออยู่นอกเหนือจากผนึกที่สอง อาจารย์อูข้าต้องการซื้อสิ่งนี้ ถังอูเหรินชี้ไปที่ผลไม้เกล็ดมังกรพันปีอูจางคงขมวดคิ้วถามว่าทำไมเจ้าถึงต้องการมัน ถังอูเหรินก้มหน้าครุ่นคิดครู่ต่อมาเขาตอบว่าที่จริงอาจารย์อูข้ามีความลับเมื่อสายเลือดของข้าตื่นขึ้นข้าก็รู้โดยสัญชาตญาณว่าร่างกายของข้าต้องการอะไรบางครั้งข้าก็นึกภาพมันขึ้นมาในใจได้ท่านจำการเติบโตของข้าหลังจากพายุไต้ฝุ่นได้หรือไม่ข้าใช้ผลไม้ผลึกน้ำแข็งอายุร้อยปีและผลไม้เปลวไฟสีแดงอายุร้อยปีเพื่อฝ่าพายุออกไป ย้อนกลับไปในตอนนั้นข้าไม่แน่ใจว่าข้าแค่จินตนาการถึงสิ่งต่างๆหรือไม่แต่หลังจากทดสอบสิ่งต่างๆแล้วความเข้มแข็งของข้าก็จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณจริงๆตอนนี้จิตวิญญาณใหม่ปรากฏขึ้นในใจของข้าและผลไม้เกล็ดมังกรพันปีก็เป็นหนึ่งในนั้น ความประหลาดใจระลอกผ่านดวงตาของอู่จางคง เจ้ากำลังบอกว่าร่างกายของเจ้าแข็งแกร่งเพียงนี้เพราะเจ้ากินผลไม้วิญญาณร้อยปีสองอย่างนั้นงั้นเหรอใช่ถังหลินใช้เวลาสักครู่ในการพิจารณาความจำเป็นในการบอกอู่จางคงแน่นอนว่าเขาไม่สามารถเปิดเผยผู้อาวุโสถังหรือราชามังกรทองที่ถูกปิดผนึกได้ นั่นเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา มันไม่เคยถูกเปิดเผย แต่เขารู้ว่าเขาจะอยู่กับอู่จางคงไปอีกหลายปี และมันจะถูกค้นพบไม่ช้าก็เร็วอยู่ดีดังนั้น เขาจึงต้องให้สถานการณ์โดยย่อเป็นอย่างน้อย จำเป็นที่เขาจะต้องได้รับผลไม้เกล็ดมังกรพันปี เขารู้ว่าอู่จางคงจะไม่ช่วยเหลือเขาโดยไม่มีเหตุผล และหากปราศจากความช่วยเหลือจากอาจารย์ เขาก็จะไม่มีเงินเพียงพอ อู่จางคง ครุ่นคิดเรื่องของถังอูหลิน ดวงตาที่เยือกเย็นของเขาหม่นหมอง เขาสามารถสัมผัสได้ว่าร่างกายต้องการอะไร ความสามารถแบบนั้นคืออะไร มันไม่เคยมีมาก่อน เขาคงจะหัวเราะเยาะถังอูหลิน ถ้าเป็นเมื่อสองสามปีก่อน แต่ตอนนี้ เขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาถูกบังคับให้ยอมรับการควบคุมของกูเย่ เหนือธาตุทั้งหก ดังนั้น เขาจึงไม่สามารถปฏิเสธความเป็นจริงที่เป็นไปได้ ของร่างกายแปลกๆของถังอูหลินได้ในทันที เขาถูกเตือนอีกครั้งถึงคติของโรงเรียนซือไดเคอร์ โรงเรียนซือไดเคอร์รับเฉพาะสัตว์ประหลาดไม่ใช่คนธรรมดา บางทีนักเรียนของข้าอาจเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆงั้นเหรอ ก็ได้ ข้าจะช่วยซื้อให้ เจ้าต้องการอะไรอีก สายตาของอู่จางคง จ้องมองไปที่ถังอูหลิน ถังอูหลินส่ายหัวหลังจากดูรายการประมูลอีกครั้ง ไม่มีอะไรอื่นในรายการประมูลอีกสามรายการที่ข้าต้องการคือ เถาวัลย์เงินครามอายุพันปี เส้นเอ็นมังกรดินพันปี และไขกระดูกมังกรทะเลพันปี ถังอูหลินทำได้เพียงฝืนยิ้มเขินอาย เขารู้แค่ชื่อและไม่มีอะไรอื่น แต่เห็นได้ชัดว่าเอ็นมังกรดินพันปี เป็นเอ็นจากมังกรดินพันปีสำหรับอีกสองอย่าง เขาไม่พบบันทึกใดๆเกี่ยวกับพวกเขา เหตุผลเดียวที่เขายังผ่อนคลายอยู่ก็เพราะว่ายังมีเวลาเหลืออีกมาก เจ้าจะได้รับประโยชน์จากสิ่งสิ่งนี้อย่างไร อู่จางคงถาม ร่างกายของเจ้าจะเปลี่ยนไปอีกไหม มีอันตรายหรือไม่ ถังหลินกำลังสูญเสีย ตัวเขาเองก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ความเจ็บปวดจากการทำลายผนึกอันแรก ทำให้เขาเกือบจะตาย แต่เขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบเดียวกันสำหรับผนึกที่สองหรือไม่ แต่เขาจะบอกความจริงกับอู่จางคงได้อย่างไร ถ้าเขารู้อู่จางคงจะไม่สนับสนุนการตัดสินใจของเขาที่จะทำลายผนึก ร่างกายของข้าจะดีขึ้น และสายเลือดของข้าจะเปลี่ยนไป และข้าแน่ใจว่าการเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้น ข้าไม่แน่ใจว่าร่างกายของข้าจะดีขึ้นมากแค่ไหน คำพูดของเขาทั้งจริงและเท็จ แม้ว่าจะเป็นความจริงที่ว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งขึ้น และสายเลือดของเขาแข็งแกร่งขึ้น เมื่อผนึกแตกออกเขาก็มองข้ามเรื่องอันตรายไป อูจางคงพยักหน้า มังกรทะเลเป็นสัตว์วิญญาณใต้ท้องทะเลชนิดหนึ่ง และพวกมันได้หายไปจากทวีปนี้แล้ว ไขกระดูกของพวกมันใช้เป็นหลักในการรวมรากฐาน โดยการเสริมสร้างพลังปราณและเลือด และเนื่องจากไม่มีผลข้างเคียง มันจึงมีความต้องการสูงและหายากมาก เจ้าไม่จำเป็นต้องสูญเสียความหวัง เมืองทะเลตะวันออกเป็นเมืองชายฝั่งทะเลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในทวีป ดังนั้นจึงมีโอกาสที่เราจะสามารถพบมันที่นั่นได้ สำหรับเถาวัลย์เงินครามพันปี ข้าจำได้ไม่ค่อยชัด ได้ยินว่ามีอยู่ในเมืองซือไรเคอร์ มันเป็นสัตว์วิญญาณประเภทพืชที่เคยมีอยู่มากมายในป่าใหญ่ชิงโต เมื่อหลายปีก่อนป่านี้ทรุดโทรมไปหมดแล้ว แต่ถ้าไปพบที่ไหนก็คงจะอยู่ในเมืองซือไรเคอร์ เอ็นมังกรดินพันปีน่าจะหาได้ไม่ยากในเมืองใหญ่ๆ แต่มันจะมีราคาแพง เช่นเดียวกับไขกระดูกมังกรทะเล มันทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยไม่มีผลข้างเคียง จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งของที่ประเมินค่าไม่ได้ ได้เป็นที่ต้องการ คำพูดของอู่จางคงทำให้ถังอู่หลินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขารู้ว่าเขาจะไม่ต้องกังวลกับการค้นหาสิ่งของที่จำเป็น เพื่อทำลายผนึกที่สองในอนาคต โดยมีอู่จางคงอยู่เคียงข้างเขา ขอบคุณอาจารย์อูข้าจะทำงานให้หนัก เพื่อจะหาเงินมาซื้อให้หมดภายในเวลาไม่กี่ปี ถังอู่หลินเปล่งประกายด้วยการมองโลกในแง่ดี เขาเห็นความหวังแล้ว ตามระยะเวลาโดยประมาณในปัจจุบัน เขายังมีเวลาอีกห้าปีในการแกะผนึกที่สอง และเมื่อเขาทำ เขาอาจจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับผนึกตัวต่อไป จนกว่าเขาจะอายุ ยี่สิบ ปี ตอนนี้ เขาอายุแค่สิบขวบเท่านั้น เขามั่นใจว่าโอกาสที่จะทำลายผนึกที่สามจะปรากฏในสิบปีแห่งความสงบสุขนั้น อูจางคงตอบกลับด้วยการพยักหน้าเล็กน้อย และไม่ได้สนทนาต่อ แม้ว่าเขาสามารถช่วยถังโอเรนหาของสิ่งนี้ได้อย่างแน่นอนและมันจะง่ายกว่าสำหรับถังโอเรน แต่เขาไม่มีความตั้งใจที่จะทำเช่นนั้น คนคนหนึ่งจะไม่มีวันทนุถนอมบางสิ่งอย่างแท้จริง หากไม่ได้รับมันด้วยตัวเขาเอง มีเพียงการพึ่งพาตนเองเท่านั้น จึงจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้ นี่ไม่ใช่เพื่อการฝึกฝนความแข็งแกร่ง แต่เพื่อพัฒนาบุคลิก แม้ว่ารายการที่ถังโอเรนพูดถึงจะมีราคาแพง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับเมื่อพิจารณาถึงอันดับช่างตีเหล็กที่เขาได้รับตั้งแต่อายุอย่างน้อย มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เขาจะสามารถซื้อได้ อู่จางคง พิจารณาว่าดีที่สุดสำหรับการเติบโตของถังโอริน ถ้าเขาทำงานด้วยตัวเขาเอง แขกผู้มีเกียรติ เราจะเริ่มการประมูลในไม่ช้า เสียงผู้หญิงที่นุ่มนวลและไพเราะดังก้องไปทั่วห้องโถง แสงไฟหรี่ลงในขณะที่ไฟบนเวทีสว่างขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณให้หญิงสาวสวยในชุดสีแดงเข้ม เดินขึ้นไปบนเวที เธอโค้งคำนับแขกที่นั่งเล็กน้อย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ